เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ครับคำถามตรวจสอบตนเองหน้า สี่สิบเอ็ด เขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่างหน้าทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ได้ทำในบทเรียนนี้ครับผม เริ่มจากอย่างแรกนะครับก็คือการสังเกตครับ ในบทเรียนนี้เราได้ทำการสังเกตอะไรไปบ้างครับ ให้น้องๆนึกถึง ตัวอย่างเกี่ยวกับ กิจกรรมทั้งสองกิจกรรม หรือคือกิจกรรมที่เป็นตอนที่หนึ่งแล้วก็ตอนที่สองนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรมของจุลสีนะครับผม แล้วก็กิจกรรมของเอทานอลนะครับ ให้น้องๆลองนึกดูนะครับ ว่าเราได้ใช้การสังเกตไปไหมครับ แล้วก็เกี่ยวกับ ทักษะกระบวนการอย่างอื่นด้วยนะครับ ลองนึกกันดูสัก สี่ถึงห้า นาทีนะครับผม เอาละครับ เฉลยนะครับก็คือการสังเกตนะครับ เราใช้การสังเกตกับอะไรคำตอบก็คือสังเกตดูความเข้มของสีในแต่ละบีเกอร์ที่เราทำการเตรียมนะครับ ในการเตรียมจุลสีเราก็ได้ทำการเตรียมจุลสีทั้งสองบีเกอร์ ซึ่งความเข้มข้นของสารละลายของทั้งสองบีเกอร์เนี่ยเท่ากัน เพราะฉะนั้นทักษะกระบวนการสังเกตก็จะทำให้น้องเห็นว่าความเข้มของสีของทั้งสองบีเกอร์นั้นเท่ากันครับผม ทีนี้พอเป็นการทดลองตอนที่สอง ซึ่งเป็นการใช้เอทานอล แต่คราวนี้บีเกอร์ที่หนึ่งกับบีเกอร์ที่สองนั้น ความเข้มข้นของเอทานอลนั้นไม่เท่ากันครับ โดยความเข้มข้นของเอทานอลของบีเกอร์ที่หนึ่งนั้นมากกว่าความเข้มข้นของเอทานอลของบีเกอร์ที่สอง ซึ่งจากการสังเกตอีกเช่นกัน น้องก็จะทำให้ได้เห็นว่าความเข้มของสีของบีเกอร์ที่หนึ่งนั้น มากกว่าความเข้มของสีของบีเกอร์ที่สองครับ เพราะฉะนั้นการสังเกตก็ติ๊กถูกนะครับผม ทีนี้การวัดครับ การวัดน้องๆเนี่ยได้ใช้ทักษะการวัดในการวัดอะไรครับคำตอบก็คือเวลาที่น้องชั่งจุลสีเข้าไปใส่ในบีกเกอร์ตามที่เขาได้ทำการเขียนวิธีการทดลองเอาไว้ หรือการที่น้องตวงน้ำกลั่น หรือทำการตวงเอทานอลเนี่ยทุกอย่างที่น้องทำถือเป็นการวัดหมดเลยครับ ทีนี้เป็นการจำแนกประเภทครับ การจำแนกประเภทเนี่ยจะไม่ค่อยชัดครับผม แต่ว่าการจำแนกประเภทที่เราใช้เนี่ยจะเป็นการจำแนกมากกว่าว่าแบบเป็นความเข้มข้นของสารละลายที่เป็นร้อยละโดยมวลต่อมวล ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร หรือร้อยละโดยปริมาตรต่อปริมาตร ซึ่งเราก็ต้องจำแนกจากตัวถูกละลายที่เราใช้ แล้วก็สารละลายที่เราใช้ครับผม โดยถ้าเกิดว่าตัวถูกละลายที่เราใช้เนี่ยเป็นมวล แล้วสารละลายที่เราใช้เป็นปริมาตร ก็ใช้เป็นมวลต่อปริมาตรครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมวลกับมวลก็จะใช้เป็นร้อยละโดยมวลต่อมวลครับ แล้วถ้าเป็นปริมาตรต่อปริมาตรเราก็จะใช้เป็นโดยปริมาตรต่อปริมาตรนะครับผม เพราะฉะนั้นการจำแนกประเภทก็จะเป็นการจำแนกตามนี้ครับ การหาความสัมพันธ์การหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space และ space กับเวลาอืมข้อนี้จะไม่ค่อยชัดนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ทำการทดลองเทียบกับเวลาเลยครับผมจึงทำให้ข้อนี้ เราจะไม่ค่อยได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวมากนะครับ ทีนี้จะเป็นการใช้จำนวนครับผมการใช้จำนวนก็คือการที่เราใช้การชั่งสอง ชั่งจุลสีสองกรัมชั่งจุลสีสี่กรัมแล้วก็ทำการคำนวณทุกอย่างจะเป็นการใช้จำนวนหมดเลยครับผม ทีนี้การจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลในข้อนี้นะครับเราได้ทำในกิจกรรมท้ายบทครับผมที่เป็นการหาว่าสารละลายใดในชีวิตประจำวันที่ เราเนี่ยจะใช้ประโยชน์จากสารละลายนั้นโดยพิจารณาที่คำนึงถึงความเข้มข้นของสารละลายครับ และสารละลายดังกล่าวมีวิธีที่ใช้ที่ถูกต้องและปลอดภัยยังไงซึ่งเราจะต้องเอามานำเสนอกับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ติ๊กถูกครับผม ทีนี้การลงความเห็นจากข้อมูลก็เช่นเดียวกันครับผมการลงความเห็นว่าแบบสีนี้เท่ากันไหมสีนี้มากกว่าไหมแล้วทำไมมันถึงทำให้ความเข้มของสีแตกต่างกันล่ะพวกนี้คือเป็นการลงความเห็นจากข้อมูลทั้งหมดเลยครับการพยากรณ์ก็คือเป็นการดูว่าน้องๆคิดว่าบีเกอร์ที่หนึ่งกับบีเกอร์ที่สองอ่ะตรงนี้มีจุลสีมากขึ้นอันนี้มีจุลสีน้อยกว่างั้นสีมันควรจะเท่ากันหรือเปล่าหรือว่าสีมันควรจะมากขึ้นหรือว่าการที่สารละลายก็เพิ่มขึ้นเลยจะไปทำให้มันเจือจางสีของจุลสีลงอะไรพวกนี้ถือเป็นการพยากรณ์หมดเลยครับผม และจากนั้นนะครับก็คือการตั้งสมมติฐานครับก็คือเป็นการตั้งสมมติฐานว่าความเข้มข้นของสารละลายเนี่ยส่งผลต่อความเข้มของสียังไงครับผม การกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการก็อย่างเช่นน้องๆบอกว่าความเข้มของสีเนี่ยน้องๆหมายถึงอะไรก็คือหมายถึงสิ่งที่สีที่น้องสามารถมองเห็นด้วยตาเนี่ยมันมากขึ้นใช่ไหมหรือว่าน้องๆมีอุปกรณ์อะไรมาวัดความเข้มของสีซึ่งในที่นี้ก็จะเป็นการใช้ตาเปล่าในการมองนะครับทีนี้การกำหนดและควบคุมตัวแปรข้อนี้ตัวแปรค่อนข้างที่จะอิสระนะครับผมเพราะว่าในการทดลองต่างๆเนี่ยตัวแปรต้นจริงๆจะเป็นความเข้มข้นของสารละลายครับแล้วตัวแปรตามก็จะเป็นความเข้มของสีส่วนตัวแปรทดลองก็คือจริงๆก็คือเอ่อ ตัวแปรทดลองจะเรียกว่าไม่ค่อยมีก็ได้ครับผมเพราะว่าความเข้มข้นของสารละลายเนี่ยอ๋อรู้แล้วครับตัวแปรทดลองก็คือเราจะต้องใช้สารเดียวกันครับผมในการดูความเข้มข้นของสารละลายไม่ใช่ว่าเราดูความเข้มข้นของสารละลายของจุลสีและอยู่ดีเอาไปเทียบกับความเข้มข้นของสารละลายของเอทานอลแล้วเราก็ดูสองอย่างนี้เทียบกันไม่ได้ครับผมเราต้องกำหนดถ้าเป็นจุลสีก็ต้องเป็นความเข้มข้นของจุลสีที่เหมือนกันหรือต่างกันแล้วถ้าเป็นความเข้มข้นของเอทานอลก็ต้องเป็นความเข้มข้นของเอทานอลที่เหมือนกันหรือต่างกันครับผมการทดลองก็คือการที่น้องๆได้ลงมือทดลองนะครับว่าทดลอง ตามวิธีการทดลองที่เขาได้เขียนไว้ให้ครับผมการตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุปก็คือเป็นการทำข้อสรุปจาก การทดลองที่น้องได้ทำมานะครับอย่างเช่นว่าความเข้มข้นของสารละลายเนี่ยส่งผลต่อความเข้มข้นของสีครับ การสร้างแบบจำลองในข้อนี้น้องๆยังไม่ได้ทำการสร้างแบบจำลองนะครับหรือก็คือการออกแบบการทดลองเองแต่น้องๆก็ได้ทำการ สืบค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสารละลายในชีวิตประจำวันที่ต้องคำนึงถึงความเข้มข้นของสารละลายนะครับ ก็จะเรียกเป็นการสร้างแบบจำลองก็ได้ครับ แต่ยังไม่ค่อยชัดมากครับผม เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ก็คือเป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ได้ทำในบทเรียนนี้ครับผม การสังเกตก็คือสังเกตดูสีของสารละลาย การวัดก็คือการที่น้องตวงวัดชั่ง ตามที่วิธีการทดลองได้บอกเอาไว้ การจำแนกประเภทก็คือการเลือกใช้สูตรครับว่าเป็นความเข้มข้นโดยร้อยละโดยมวลต่อมวล มวลต่อปริมาตรหรือปริมาตรต่อปริมาตร การหาความสัมพันธ์ความหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space และ space กับเวลาเนี่ยน้องๆยังไม่ค่อยได้ทำเพราะไม่มีการทดลองที่ขึ้นกับเวลาครับ การใช้จำนวนก็คือการที่เราคิดคำนวณในสูตรต่างๆ การจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลก็คือกิจกรรมท้ายบทที่น้องๆได้นำเสนอสิ่งที่น้องๆไปสืบค้นมา การลงความเห็นจากข้อมูลก็คือการที่น้องๆเนี่ยตีความว่าสีที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยเกิดจากอะไร การพยากรณ์ก็คือการที่น้องๆเนี่ยลองพยากรณ์ลองคิดดูครับว่าแบบบีกเกอร์ที่หนึ่งบีกเกอร์ที่สองอันไหนนะควรจะมีสีที่เข้มกว่าสีที่อ่อนกว่าหรือสีที่เท่ากัน การตั้งสมมติฐานก็คือการตั้งสมมติฐานดูว่าความเข้มข้นของสารละลายเนี่ยส่งผลต่อความเข้มของสียังไง การกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการก็เช่นดูว่าความเข้มของสีเนี่ยน้องๆวัดด้วยตาเปล่าใช่ไหมหรือว่ามีเครื่องวัดครับผม ซึ่งน้องๆก็วัดด้วยตาเปล่านะครับ และการกำหนดและควบคุมตัวแปรก็คือตัวแปรต้นก็เป็นความเข้มข้นของสารละลาย ตัวแปรตามเป็นความเข้มของสี ตัวแปรควบคุมก็คือชนิดของสารจะต้องเหมือนกันครับ การทดลองก็คือสิ่งที่น้องๆได้ทำการทดลองตามวิธีการทดลองไปนั่นเอง การตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุปก็คือการที่น้องๆเนี่ยได้สืบค้นแล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยมาแชร์กับเพื่อน หรือว่าการที่น้องๆได้ลงข้อสรุปว่าความเข้มข้นของสารละลายเนี่ยส่งผลต่อความเข้มของสีครับ การสร้างแบบจำลองนั้นน้องๆยังไม่ได้ทำแต่ได้ทำสิ่งที่ใกล้เคียงคือการที่น้องๆเนี่ยสืบค้นเกี่ยวกับสารละลายว่าอันไหนที่คำนึงถึงความเข้มข้นของสารละลาย แล้วก็เอามาอภิปรายกับเพื่อนนั่นเองครับ ทั้งหมดนี้ก็คือคำตอบของคำถามข้อที่คำถามตรวจสอบตนเองหน้าที่ สี่สิบเอ็ด นะครับผมก็ขอบคุณมากครับ มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ดูได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เรียนแล้วอย่าลืมฝึกฝนทำโจทย์เยอะๆนะคะ Practice makes perfect.